คริปโตเทส สองพันยี่สิบเอ็ด Ripple ประกาศกองทุนครีเอเตอร์มูลค่ากว่า แปดจุดสี่ พันล้านบาทเพื่อสนับสนุนโครงการ เอ็น เอฟ ที ข่าว อาร์ ไอ พี พี แอล อี เอ็กซ์ อาร์ พี Ripple ต้องการนำพา เอ็น เอฟ ที มาสู่เครือข่ายบล็อกเชนของ เอ็กซ์ อาร์ พี โดยบริษัทประกาศเมื่อวันพุธว่าเป็นกองทุนสำหรับครีเอเตอร์มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนโครงการ Non-Fungible Token เอ็น เอฟ ที ที่สร้างบนบัญชีแยกประเภท เอ็กซ์ อาร์ พี Ripple กล่าวว่าจะให้การสนับสนุนทางการเงิน ความคิดสร้างสรรค์และสนับสนุนอุปกรณ์ทางเทคนิคแก่ศิลปิน เอ็น เอฟ ที และตลาดกลางด้วยเหตุนี้ทำให้บริษัทได้ร่วมมือกับเอเจนซี่โฆษณาอย่าง วี เอส เอ Partner Minty เอ็น เอฟ ที และ Mintable ซึ่ง Ripple เป็นนักลงทุนพร้อมด้วยมาร์คคูบัน การสร้าง เอ็น เอฟ ที เอส บนบล็อกเชนของ เอ็กซ์ อาร์ พี จะเป็นกระบวนการที่ขับเคลื่อนผ่านการใช้งาน เช่นประสบการณ์เชิงโต้ตอบและการเป็นเจ้าของส่วนของผลงาน โดย Ripple กล่าวไว้ว่าบล็อกเชนยังมีการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจในตัว ซึ่งผู้ใช้สามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นกับ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือซึ่งกันและกันได้ ในช่วงนี้เทรนด์การอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อดึงดูดให้นักพัฒนาเข้ามาสร้างแอร์พลทฟอร์มบนบล็อกเชนของตัวกำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Ethereum Avalanche และ Terra ก็ได้ได้เปิดตัวโปรแกรมรางวัลเพื่อดึงดูดโครงการการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi บนบล็อกเชนของพวกเขา อย่างไรก็ตามสำหรับ Ripple นั้นยังไม่ชัดเจนว่ากองทุนครีเอเตอร์ของบริษัทนั้นใช้สกุลเงินดอลลาร์หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ซึ่งต้องดูว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอบคุณที่กดติดตาม